ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
การกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลี วานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา สู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ วันที่ 6 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย